สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip วันนี้นะวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบนะครับสิ้นเดือนแล้วอ่าสามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเป๋าตุงเป๋าตุงเฮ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 ง ดวงดีโชคดีนะครับสำหรับคนที่ ลงทุนนะคนที่ลงทุนเนี่ยขอให้ดวงชนะกับนายทุนก็คือเจ้ามือนั่นแหละประมาณนั้นขอให้ดวงเราแข็งกว่าเขานะอืม อาจารย์เคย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 ไปซื้อเลขกับผ่านคนนั้นคนนี้นะ ไปผ่านคนนั้นคนนี้ เคยไหมเคยสังเกตไหมอาจารย์ไปซื้อกับคนนี้ ไปลงทุนกับคนนี้ไปซื้อกับคนนี้ ไม่ไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย พอไปซื้อ งวดต่อมาไปซื้อกับอีกคนหนึ่งเข้าตลอดเลยก็เลยซื้อกับคนนี้ตลอด อาจารย์มองว่า คนนี้ดวงเขาแข็ง คนที่ซื้อกับเขานี่ไม่ถูกไม่สามารถที่จะจะเป็นสะพานเชื่อมให้เราไปหาโชคลาภได้ ก็เลยเปลี่ยนใจมาซื้อกับคนที่ซื้อประจำกับเขานี่ถูกอืมก็เลยไปซื้อกับคนนี้ประจำแสดงว่าดวงคนนี้พูดง่ายๆว่าเราถูกโฉลกกับคนนี้ว่างั้นเถอะมากกว่าดวงเราสมพงษ์กันมากกว่าที่จะ สร้างสะพานไปหาเงินทองความร่ำรวยได้ประมาณนี้อืมประมาณนี้ คล้ายๆกับนายจ้างนั่นแหละนายจ้างถ้าเกิดมีลูกจ้างที่แข็งกว่าเราเนี่ยแข็งกว่าเราก็อะไรอะไรเงี้ยอะไรอะไรก็เก่งกว่าเราหมดทุกสิ่งทุกอย่างหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ไม่เจริญนะกิจการของเรานะเราต้องหาลูกจ้างคนที่ดวงเขา อ่อนกว่าเราอะไรกว่าเราอะไรเงี้ยเราประมาณนี้คิดว่านะมีความเชื่อนะอ่า ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดมีความเชื่อไหมห้าหกเจ็ดเนี่ยจะมาอ่า ห้ากับหกจะมาเจ็ดตัวกันจะมาจะไม่มา <laughs> มีความเชื่อแบบนี้ไหม <laughs> อ่าจดไปนะครับห้าหกเจ็ดนะอ่า อ่าน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงคุยมากอ่า ห้าหกเจ็ดจดไปนะครับเดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงยี่สิบนะอืม อืมจะไม่พูดแล้วนะอืม <laughs> จะหัวเราะจะยิ้มอย่างเดียวนะ <laughs> อ่าจดไปนะ ไม่พูดแล้วนะอ่า อ่าจดแล้วยัง ถ้าไม่พูดบางคนก็อ่านตัวเลขไม่ออกอีกห้าหกเจ็ดห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ ห้าศูนย์ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกศูนย์ไปกลับ ตัวกันก็คือเจ็ดอ่าใครชอบก็จัดไปนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับฮานอย vip นะครับเวียดนาม vip จะออกเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น.ทุกๆวันช่อง vip ก็จะมานำเสนอให้ทุกท่าน ร่ำรวยทุกๆวันนะครับต้องคิดบวกนะพูดยังไงออกไปเนี่ยก็ต้องรับหมดอาสาธุร่ำรวยร่ำรวยอ่า อืม ประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงได้เฮได้กินนะช่วงเย็นนะสวัสดีครับ